กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพามาติดตามตัวเลขกับแม่เรียนครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เรียนเป็นฝันดีครับท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้ชายตัวใจๆครับ อยู่ตรงหน้ามายืมรถมอเตอร์ไซค์ครับมายืมรถมอเตอร์ไซค์ ยืมรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของแน่ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็จับไข่เป็ด ได้จับได้กินไข่เป็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกนี่ เพิ่นให้สามตัวเลยครับแม่เรียนเป็นบอกสามตัวเลยครับสิเป็นเลขสามตัวตัวใดก็ มารับชมกับแม่เรียนครับนั่งถ่ายอยู่ในบ้านนะครับ กับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
โอ้เนาะครับเนาะครับบ่ทันได้ไปกรุงเทพเนาะแม่เรียนเนาะ
เออบ่ทันได้ไป
ฝันดีอยู่บ่ครับคุณแม่เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหนะครับ
ก็ฝันดีอยู่ฝันว่าอันนั้นเป็ดมันไข่
ครับ
โอ้ยไข่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มอยู่มันไข่เนี่ยมันไข่อยู่รอน้ำดอกแต่มันอยู่ในพัง
ครับ
มันน่ะบ่ได้ไข่ใส่น้ำเลยมันไข่อยู่รอน้ำ
ครับ
เป็ดนั่น
เป็ดนั่นน่ะ
เออเป็ดนั่นไข่อยู่รอน้ำโอ้ยลูกขาวจนพูนดินพีนอยู่เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มอยู่โอ้ยไข่เป็ดขึ้นมาหลายแต่ก็ว่านะ
ครับ ครับ
ไข่อยู่รอน้ำก็เลยเอาว่าโอ๊ยสิไปเอาคู่มาใส่ก่อนว่า มาใส่ไข่นั่น ไข่มันมันหลายแห้งนะมันไข่มันไข่เป็นหม่องเป็นหม่องดอกมาแต่ว่ามันทางหลาย
ครับ
บัดนี้มีผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นขี่รถ อันนั้นบ่ได้ขี่รถดอกเพิ่นย่าง ย่างมานั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นว่ามับมับไปแมบนั่นล่ะคือจังเพิ่นมาหรือเพิ่นสิขี่รถคือเพิ่นสิหยังก็สร้างดอก แต่ว่าเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็มาจอดเพิ่นก็ย่างเข้ามา ให้ยืมรถในเด้อเพิ่นว่านี่นี่ยืมรถคันนี้ล่ะนี่
ครับ
คันที่ว่านี่นะให้ยืมรถแน่เพิ่นว่าสิไปอันนั้น ธุระเพิ่นว่า สิไปธุระเออเออเอาเอาก็เลยว่าเพิ่นยืมมานะ
ครับ ครับ
อัน เพิ่นก็เลยหาลูกกุญแจเอาลูกกุญแจไม่แน่เลยเลยเอาลูกกุญแจเพิ่นเพิ่นก็ขับไป
ครับ
ได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อเพิ่นว่านี่รถคันนี้ล่ะ เพิ่นขี่ไปเพิ่นว่าได้แล้วเด้อเพิ่นว่า
ครับ โอ้เพิ่นว่าแนวนี้
เออ
ได้อิหยังล่ะแม่เรียน
บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่าได้แล้วเด้อเพิ่นว่านี่ขี่แล้วได้แล้วเพิ่นว่า
<laughs> ฮ้วย
เพิ่นขี่คันนี้นี่
บนสิเบียทะเบียนบ่น้อบาดนี้
บ่ฮู้แต่ว่าเอ้าเอ้าเพิ่นว่าก็โตก็บ่ได้สนใจล่ะห่วงแต่น้ำไข่เป็ดล่ะบัดนี้
โอ้ <chuckles>
ไข่เป็ดมันหลาย
ครับ ครับครับครับอ๋อ
มันไข่ไว้ในดอรอพังน้ำนั่นมันมีอยู่รอพังน้ำนั่นก็สิไปเก็บได้แล้วนี่สิเอาคู่ไปเก็บ
อืม
พันนั่น
ครับครับ
ได้หยังบ่ได้ก็บ่สนแล้วแล้วห่วงน้ำอันไข่เป็ดเนาะมันหลายแห้งย่านคนเก็บเอาก่อน
ครับ แต่เพิ่นถามเอากุญแจรถนำว่าซั่นซะ
ถามว่ากุญแจรถ
อืม
กุญแจรถเพิ่นว่ากุญแจ เอออันนี้นี่กุญแจเอาเออเออเออใส่กุญแจเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอากุญแจก็เลยนี่น่ะเพิ่นมาขี่คันนี้น่ะ
อืมครับครับครับ
พอแต่เพิ่นขี่ไปได้แล้วเด้อเพิ่นว่า ได้บ่ได้ข้อยก็บ่ฮู้นำเจ้าแล้ว แต่ว่าข้อยห่วงแห้งไข่เป็ดนั่น
<chuckles> ในฝันนั่นล่ะ
เออในผันน่ะข้อยห่วงไข่เป็ดแต่มันไข่อยู่รอพังมันเนาะ
ครับอืม
ไข่รอพังมันเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มอยู่โอ้ยขาวจูนพูนได้ม่นมึงกึ่ง
ครับ
ไข่นั่น
ครับ
เฮาก็พาเอาให้เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็ขี่รถเพิ่นก็ไปเฮาก็เลยได้คู่เฮาก็เลยสิไปเก็บ
โอ
ไข่เป็ด
้ ครับ
ฝันนั่น
อันผู้ชายแม่นบ่แม่เรียนที่มายืมรถนั่นเป็นผู้
แม่นผู้ชายผู้จ้อยๆนั่นล่ะ
อืม
ผู้ชายนั่นล่ะแต่ว่าเฮาอันนี้เพิ่นมายืมน่ะแต่ว่าเฮาได้แล้วเฮาก็เบิ่งไปลองเบิ่งมันมันเน่าหรือมันหยังบอกก็เลยว่าน่ะว่าไข่เป็ดมันอยู่รอๆพังน่ะนะย่านมันโดน
อืม ครับ ครับ
ว่ามันเน่าคือจังมันงามแท้คือมันขาวแท้เฮาก็เลยเคาะเบิ่งเคาะเบิ่งมันก็เหลืองหุยๆอยู่ทางในแต่ว่าก็หังกินได้บัดนี้
อ๋อ กินสดๆเลย
กินสดๆนี่ล่ะกินเบิดไข่หนึ่งนี่
<chuckles> โอ้กินหน่วยหนึ่ง
เออกินหน่วยหนึ่งกินอันเอาใส่ปาก
อืม
เคาะเคาะแล้วเอาใส่มือพร้อมได้เดี๋ยวนี้
อืมใส่มือ
เอาใส่มือมันบ่มีถ้วยมีหยังเด้มันอยู่ในหลอกพังห่วย
อืม
ก็เลยเอาเคาะใส่มือเคาะใส่มือเบิ่งก็เลยเออเอาซิเบิ่งมันเน่าบ่มันบูดบ่คันบูดก็บ่เอาคันเน่าก็บ่เอาน่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เคาะใส่ก็เลยก็เลยกอกใส่ปากก็เลยกินเบิ่ง
หลุดลงเลย
เออกินเบิ่งโอ้มันบ่เน่าตัวนี้ว่ามันก็แซ่บน่ะ
<chuckles> โอ้ครับ ครับๆเก็บเอาบาดนี้
โอ้ก็เลยเก็บเอาบัดนี้
อืม
ว่ามันบ่เน่าก็เลยเก็บเอา
สิแปลเป็นตัวเลขตัวใดน้อบาดนี้
บ่ฮู้แล้วเนี่ยบ่ได้พันโตมันเนาะเนี่ยก็พันว่าไข่ไข่มันออกเป็นยุมเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่แต่ว่าแตกซ่าเบิดได้ขุนได้รอๆพังได้บ่ได้อยู่ในน้ำเด้
อืม ครับๆๆ
มันอยู่รอพังมันไข่เป็ดนั่น
อันแม่เรียน
แต่ว่าบ่เห็นหอโตมันดอกเห็นแต่ไข่มันน่ะฮู้ว่าแต่เป็ดมันมาไข่ใส่
อืมอันแม่เรียนครับอันเป็นผีนาบ่มายืมรถมอเตอร์ไซค์หรือจั่งใด
บ่ฮู้บ่จักว่าผีหน้าจักว่าอีหยังล่ะบ่ฮู้
แต่ผู้ชายจ่อยๆ
แต่ว่าเป็นผู้ชายใจจอยแต่ว่าก็ในใจในความจิตสำนึกก็
ก็แม่นเพิ่นนั่นล่ะ
เออก็แม่นสิพูดอันนั้นน่ะล่ะแต่ว่าเราเราสิมาบอกอยู่แต่ว่าเฮาตีปัญหาบ่ได้นี่เฮางงแฮงเฮางึดแฮงนี่เป็นหยังค่อยมาให้ปัญหาเฮาก็ไปทานอยู่ใส่บาตรใส่โพกก็ไปอยู่
อืม ครับ อืม
เออหากินหาอยากก็ได้นั่นได้นี่ก็เอิ้นกินน้ำอยู่บ่แม่นบ่เอิ้น
ครับ
เป็นหยังค่อยมาตีปัญหาแฮงอะแท้มันก็งงอะนะ
หัวหมูก็ถวะ
ก็เหลือโตนเอฟ ซี เพิ่น
หัวหมูก็ถวายแล้วไก่ก็ถวายผ้าเจ็ดสีก็ได้แล้ว
เออ เออก็ให้เบิดแล้วไปถวายเบิดแล้ว
<chuckles> แม่เรียนครับคันถ้าแปลเป็นเลขแม่เรียนสิแปลเป็นตัวไหนล่ะครับ
แม่ก็แปลว่าแม่จับออกมาหนุเอามาหน่วยหนึ่งน่ะ
ครับ
แม่ก็สิแปลว่าหนึ่ง
ครับ
ห้าศูนย์แล้ว
ครับหนึ่งห้าศูนย์
ได้กินพร้อมน่ะ
อืม
ก็เลยว่าแปลว่าหนึ่งห้าศูนย์
ไข่ก็เบิ่งวงกลมๆก็ศูนย์เนาะ
แม่น
ไข่ก็หน่วยหนึ่ง
แม่น
มือก็ห้านิ้ว
เมื่อก็หานิ้ว
อืมหนึ่ง
เลยลองเบิ่งนะอย่ามันเน่าเอามาลองเบิ่งบัดคอเบิ่งผัดแดงจึงคืงอยู่ทางในนั่น
ครับครับ อืม
ก็เลยเอากอกปากกิน
ครับ
กินเบิดหน่วยหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์เนาะ
แม่นแม่ก็คิดว่านั่นล่ะเนาะ
ทะเบียนรถมอไซค์ก็สิตัวเก่าตัวเนาะคุณแม่เนาะ
หนึ่ง ทะเบียนรถมอไซค์ตัวเก่าแล้วนี่เพิ่นมายืมไปนี่จักเพิ่นสิยืมไปหยังนี่
อืม อาจสิมาทะเบียนรถก็ได้เดะแม่เรียน
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าอันนั้นแนวก็บ่ทันผันเลขอะนะเว้าตรงๆแม่นบ่ทันผันเลขได้นี่ฝันว่าแต่เห็นนั่นเห็นนี่เห็นไข่เห็นอันนี้เพิ่นมายืมรถนี่รถคันนี้นี่
อืม บ่ทันฝันเลขเนาะ อืมก็นี่ล่ะเพิ่นบอกแล้วล่ะครับแม่เรียนก็ตัวนี้ล่ะ
แม่น
อืม
ก็สิรถคันนี้หรือสิจั่งใดก็
ปากนี่บ่แม่นแปดบ่ครับแปลเป็นตัวใดน้อปากนี่
บ่ฮู้แล้วแม่ก็หายใส่ปากเลยแล้ว
อืม ครับครับครับ
เอาแปลแล้วแต่เพิ่นสิแปลเนาะแม่บ่ฮู้แนวบ่ได้ผันเลขเนาะ
เออ ครับ ให้ เอฟซี
งวด
เพิ่นแปลเอาเนาะ
งวดนี้สองงวดนี่แม่บ่ผันเลขเลย
ครับ แปลซอยกันเด้อครับ แปลซอยแม่เรียนนำแหน่ครับคันถ้าแปลได้เด็ดๆสามตัวก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
<laughs>
แปลซอยกันครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปส่องเบิ่งทะเบียนรถมอไซค์ของแม่เรียนครับท่านท่านผู้ชมแม่เรียนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
ก็บ่มีแล้วก็ผันแค่นี้ล่ะลูก
อืม ครับครับครับกกราบขอบพระคุณแม่เรียนหลายๆครับ
จ้าจ้าจ้า
ที่ให้ความฝันเด็ดๆ เอฟ ซี กับบ่าวแอมเลาะทุ่ง
จ้า จ้า
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกราบสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีคร
จ้า สวัสัดีค่ะลูก
บ ครับครับผมเดี๋ยว
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถก่อนขออนุญาตด้วยครับแม่เรียน
จ้าลูกเอาเลยลูก
ครับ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 ผมทะเบียนรถกับตัวเก่านะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับสองเก้าแปดสามสองเก้าแปดสามนาะครับหกกอไก่มอม้าครับผม เดี๋ยวมาส่องเบิ่งกุญแจรถครับ มาส่องเบิ่งกุญแจรถกันเด้อครับเด้อสิมีหมายเลขในข้อรถอยู่บ่นี่หรือจังไดหนอในลูกกุญแจบ่เพิ่นมาหยิบลูกกุญแจบ่แม่เรียน
เพิ่นว่าขอกุญแจแหน่เพิ่นว่าสิอันนี้ยืมรถไปธุระแหน่เพิ่นว่าเออเอาเอาก็เลยว่า
อืม มาขอลูกกุญแจรถในในนี่ในหม้องนี้บ่มีบ่ลูกเดี๋ยวๆมีหมายเลขอยู่บ่ล่ะ
ยืมรถยืมกุญแจรถแหน่สิไปธุระเพิ่นว่า
อืม
เอาโลดเอาโลดน่ะเอ้ยว่า
บ่มีบ่มีตัวเลขในลูกกุญแจครับท่านผู้ชม มีแต่ทะเบียนนี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอืมเบิ่งมันเข็มไม้เท่าใดน้อนี่บ่ค่อยชัดปานใดครับเอาทะเบียนรถนี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอุ้ยเนี่ยสะเนือนสะเนือนก็ขอโทษขออภัย ครับผมก็แคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขทะเบียนรถครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขทะเบียนรถก็ สองเก้าแปดสาม สองเก้าแปดสามครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ฝันว่าได้เก็บ ไข่เป็ดครับ แปลเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดใส่กระดาษ งามๆไว้แคปหน้าจอครับ ครับท่านผู้ชมนี่เด้อครับทะเบียนรถของแม่เลียนครับกะ แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ หกกไก่มม้า สองเก้าแปดสาม สองเก้าแปดสามครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ฝันว่าได้จับไข่เป็ดครับท่านผู้ชม แม่เลียนแปลเป็นเลขให้หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ไข่วงกลมๆกับเป็นเลขศูนย์มือกับห้านิ้วว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ มือกับห้านิ้ว ไข่หน่วยหนึ่งครับท่านผู้ชมปอกกินไข่หน่วยหนึ่งครับหนึ่งห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม หนึ่งห้าห้าศูนย์กับกลับหน้ากลับหลังกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าชื่นชอบมักทะเบียนรถ ที่ผี ผู้ชายสูงจอย มาขอยืมก็เอาไปตัดหน้าตัดหลังเล่นครับท่านผู้ชม สองเก้าแปดสาม สองเก้าแปดสามครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเด้อครับท่านผู้ชม ดีอีหลีครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ